ニャンパス。やぶれかぶれのやぶ医者が竹やぶの中へすってこらさ。やぶから棒に。
ก็สวัสดีครับ อยู่กับผม Akuma Kung นะครับผม วันนี้เราก็จะมาสอนตัดต่อเหมือนเดิมครับ ตามต้นคลิปเลยครับผม ก็แอปที่เราใช้คือแอป VN นะผม นี่นะ แอปนี้ครับผม เมื่อวันพุธเราได้ตัดของอิชิกะไปครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะมาตัดมิคุกันนะผม นี่ครับผม เราเพิ่มเข้ามาครับผม โอเค พอเราได้แบบนี้ผมให้เรากดเพิ่มเสียงครับผม นี่ครับ เดี๋ยวคลิปเสียงต้นฉบับเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ข้างล่างนะผม โอเค เราได้แบบนี้ก็ โอเค เราก็ตัดตามจังหวะนะครับผม นี่ครับผมจะเอาฉากนี้นะ เราก็ตัดตรงที่ไกลครับผม เพื่อ ตัดจังหวะนะผม ตัดตามจังหวะ โอเค ฉากต่อไปผมก็จะเอาฉากนี้ครับผม ส่วนข้างหน้านี้เรา พอเราตัดเสร็จปุ๊บให้เราเลื่อนมาข้างหน้านิดนึงครับผม แล้วก็กดถังขยะนะ นี่ครับผม กดถังขยะตรงนี้นะ มันก็จะได้แบบนี้ครับผม แล้วให้เราเลื่อนมาตรงให้ตรงจังหวะครับผม แล้วก็กดที่กรรไกรอีกรอบครับ นี่ครับผม โอเค แล้วก็ให้หาอีกฉากนึงครับผม โอเค ผมจะเอาฉากนี้ผมก็เลื่อนมาข้างหน้านิดนึงครับผม แล้วกดถังขยะ ผมจะเอาฉากตอนที่ก้มหน้าแล้วนะครับผม โอเค แล้วก็ตัดเหมือนเดิม โอเค เราทำเหมือนเดิมไปเรื่อยนะผม เนี่ย เราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยนะผม เดี๋ยวตัดไปตอนที่ผม ตัดหาฉากเสร็จแล้วแล้วกันนะผม โอเค ผมก็ตัดเสร็จหมดแล้วนะผม เดี๋ยว เราจะมาใส่ฟิลเตอร์นะผม ใส่ฟิลเตอร์แล้วใส่เอฟเฟกต์นะผม ใส่ฟิลเตอร์แล้วปรับภาพไปใช้นะผม นี่ครับฟิลเตอร์ที่ผมใช้คืออันนี้นะ เนี่ยผมลืมบอกครับกดเข้าที่ฟิลเตอร์ตรงนี้นะผม ไอตรง F อะไรนะครับผมฟิลเตอร์ครับ กดเข้ามาครับผม แล้วผมจะเลือกเป็นอันนี้ครับผม ปรับให้ได้70นะผม อันแรก นี่ปรับไปได้บวก5นะผม บวก5อันสองนี้นะผม ปรับให้ได้30นะผม ส่วนอันนี้ไม่ต้องปรับนะผมเรามาปรับอันที่4เลยครับผม ปรับไปได้30นะผมอันที่5ก็ปรับ30ครับผม อันนี้ผมจะปรับเป็น-10แล้วกันผม อันนี้ไม่ต้องปรับนะผมเรามาปรับอันนี้เลย ความชัด ปรับ50นะผม โอเคพอเสร็จแล้วส่วน2-3อันสุดท้ายไม่ต้องครับเสร็จแล้วก็ติ๊กถูกครับผม โอเค ถ้า เราขี้เกียจเอาฟิลเตอร์ไปใส่อันใหม่ครับ ให้เราเข้ามาที่ฟิลเตอร์เหมือนเดิมครับผม แล้วกดที่ตรงรูป สอนรูปติ๊กถูก2อันซ้อนกันนะผม มันก็จะใส่ให้เราครบทุกอันเลยครับผม ต่อไปปรับให้เป็นแนวตั้งนะผม นี่ครับแล้วก็ขึ้นมาเลือกอันนี้นะผมข้างบนนี้ กดเข้ามาครับแล้วกดเข้ามาที่รูป TikTok นะ เนี่ยกดเข้ามาที่รูป TikTok แล้วนี่ให้เราเข้าที่ตรงนี้ครับผม เพื่อตัดกรอบเพื่อตัดขอบครับ นี่นะ แค่เลื่อนให้ตรงหน้าของ มิคุก็พอครับผม เนี่ยผมแค่เลื่อนก็พอครับผม แล้วก็ฉากต่อไปครับผม ก็ทำเหมือนเดิมนะผม ผมว่าสีผมเถอะสีผมนางเข้มไหมผมเดี๋ยวปรับ นิดนึงนะผม โอเค อันนี้ปรับ20ก็ได้นะผมปรับเป็น20แต่แล้วกดตรงที่ถูกซ้อน2อันนี้ครับผมตรงกลาง โอเคมันจะได้แบบนี้ผม ทีนี้ก็เป็นการใส่เอฟเฟกต์นะครับผม โอเค การใส่เอฟเฟกต์เราก็ใส่แบบง่ายๆนะครับผม ให้เรากด มาที่ตรงนี้ครับผม ตรงรูปบวกข้างหน้านี้ โอเค เรากดเข้ามาแล้วครับผม ทีนี้ ตรงนี้ไม่ได้นี่นะ ต้องตรงนี้ครับผม ตรงนี้ โอเค กดมาแล้วครับผม ให้เราเลือกมาที่ตรงว่า ตรงที่คำว่าซูมนะผม ซูมมาที่2นะผม เรากดติ๊กถูกเลยครับผม ถ้าเราอยากให้มันครบทุกอันนะผม ให้กดติ๊กถูก2ซ้อนกันนะผม นี่ครับผม กดมาเลย นี่ครับ มันก็จะใส่เราทุกอันเลยนะผม โอเค นี่ครับผม แบบนี้เลยนะครับผม โอเค ส่วนอันหน้านี้เราใส่เป็น เอฟเฟกต์เราก็ได้ครับผม นี่ผมจะใส่เป็นนี้นะ
やぶれかぶれのやぶいさが。
นี่ผมจะได้ประมาณนี้ผม เดี๋ยวผมขอ ปรับภาพให้ ตัดภาพให้ตรงกับหน้าของมิคุก่อนนะครับผม เดี๋ยวตอนตัดไปที่ผมทำเสร็จแล้วผม โอเคนะผมพอเราทำเสร็จหมดทุกอย่างให้เรากด Export เลยนะผม นี่ครับผม ตัวสีน้ำเงินข้างบนนี้ครับผม เพื่อบันทึกนะผม ส่วนตรงนี้ผมจะปรับสุดหมดเลยนะผม นี่ครับผม ความชัด FPS แล้วก็ตรงนี้ครับผม ผมจะปรับหมดเลยนะ แล้วกดติ๊กถูกครับผม โอเค ก็รอมาโหลดจนเสร็จครับผม ก็รอบันทึกจนเสร็จครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม เดี๋ยวคลิปสอนครั้งต่อไปเดี๋ยวมีอีกแน่นอนครับผม แล้วเจอกันครับผม